บ้านนั่งกินเหล้าขาวโซกันตลก เออ
ครับ
เว้านัวหัวม่วนกัน
โลกของบอล
แม่นครับ
เอาสุดท้ายบอลได้อะไรจากหนังเรื่องนี้มากดูจบ
ในเรื่องนี้คืออีกส่วนหนึ่งก็คือความสามัคคีในหมู่บ้าน
ครับผม
เรื่องนี้ตอนที่ไอ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ประธานห้างอย่างเนี้ยตอนที่ว่าท่านผมสิลาออก
ครับ ครับ
คิดพ่อไอ้ายเจ้าของคิดพ่อครอบครัวเจ้าของ
ครับ
คือความสำคัญความสามัคคีในหมู่บ้านเนี่ยมันต้องให้ความร่วมมือกัน
ครับผม
บางครั้งสิสร้างแค่แบบ ให้แต่แค่ ผู้นำหมู่บ้าน
ครับผม
อย่าเห็นอย่างเดียวสิหรือมีข้อปฏิบัติกฎระเบียบต่างๆหรือเมืองแย่งหมู่บ้านเฮานี่
บ่ได้ ครับ
เมืองตั้งแต่ผู้นำหมู่บ้านมันกับเมืองนำกันมันบ่ทั่วถึง
บ่ทั่วถึงนะบอลเนาะ
ฉะนั้นคือความสามัคคีภายในหมู่บ้านเฮาต้องเมืองแย่งซอยกันเป็นหูเป็นตาซอยกัน
ครับผม
ยิ่งยาเสพติดบ่ยาเสพติดได้หลายเสมออย่างเงี้ย
นะครับนั่นคือแนวคิดจากหนังเรื่องนี้นะครับเนาะครับขอบคุณหลายครับบอส
แม่นครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีกคือส่วนของพระเอก
ครับ
ก็คือสิ่งที่ลูกใจรัก ลูกเพิ่นใจรักอีหยังความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะ
มีความฝัน
เป็นความฝันของลูกเต้าเพิ่นบางครั้งกะ ถ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดถ้าบ่เดือดร้อนสังคม ลูกเฮ็ดอีหยังเพิ่นใจรักเขาก็ส่งเสริมกันไป
ครับ
เนาะจังนี้เพิ่นก็พ่อนี่อาจสิมีปมด้อยบ่อยากให้ลูกเต้นกินลำกินแม่นบ่
แมนครับ
จนเมียป๋าบ่เมียบ่ได้อยู่นำแม่นบ่
แมนครับ ครับผม
ฉะนั้นก็คือโอ้ดีหลังเรื่องนี้ถือว่าสะท้อนสังคมได้หลายอย่างหลายแนวอยู่แล้วก็ฝากถึงหนังสาวน้อยนำ
ครับ ครับ
ถ่ายทำเดือน พฤษภาคม
มาครบนะบอล
ไปเบิดละทีมยูทูบเบอร์เฮา
ไปครับไปให้กันครับครับบอส
ลุงอ้วนก็สิไปในน้ำมูตัว
ครับ
ครับเอา
ครับขอบคุณหลายครับบอสครับ
ขอบคุณหลายๆผู้มาซื้อกันครับพี่น้องเฝ้าเข้าไปเมืองครับเฝ้าเข้าไปเมืองมวลมันแท้แน่นอนหนังอีสานบ้านเฮาขนาดลุงโจกับทีมงานเมืองแล้วก็ยังว่ารู้สึกยกโป้ให้เลยครับ
นะคะพี่โจออกฉากค่ะพี่น้อง
ครับ มา
เอาทีละคนนางเอกเฮาตัวแฟนมาจากไหนพระเอกมาพระเอกสาวน้อยเฮาพี่ออมแอม
ตัวแฟน
ครับเอาอัน
เดี๋ยวเราพูดเรื่อง
ข้างหลัง
สุดยอดหนังเรื่องนี้ถือว่าได้ความคิดหลายอย่างหลายแนว
ฮะ
ออกมาแล้ว
สองรอบสองรอบ
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว
โอ้
เป็นยังไงลูกได้ออก
ดีใจ
30 วินาที
อุ้ยได้หลายอยู่ดิ
บอก
หลายวิหลายวิ
เรียนมาหอดตอน30 วินาที
ว่า ในการเลย
ตอนมึงบอกเพิ่นไปล้างหันมึงไปจอบเบิ่งแดนเซอร์นี่นะ
เดี๋ยว
ดีใจหลายจนแนมตกบันไดบ่
บ่ได้สร้างอันนี้บ่ได้สร้างช็อตเด็ด มองบันไดมันมืด
ได้ยินแต่เสียงกุกลุกกุกลุก
บันไดแม่นบ่
มันมีบันไดอยู่สองขั้นจังซี่
เลียนแบบในหนังเลยดิในหนังเขามีตกบันไดอยู่
บ่ได้เลียนแบบ บ่เลียนแบบมันมีสองขั้นอยู่จังซี่
เป็นไม่คาดฝันกับพี่น้องมาเบิ่งหนังก็สิตกบันได
เสีย อัน
ก้าวมาแล้วขาขั้นหนึ่ง ลงไปนี่ขาลอย
บ่เสียงดังคักเด้อตุกลุก
แม่น
ในหนังเนี่ยเขาตกบันไดนั่นอันนี้ตก
กระตึ้ง
ที่รักเอาที่รักเอาที่ก็บอกน้ำข่อยไป ก็บ่ได้ตื่น
ค่ะบอสโจออกมาแล้วจากโรงหนังนะคะ
เด้อ ละครเรื่องนี้หนังภาพยนตร์เรื่องนี้คือ FC สาวน้อยเพชรแพง ต้องฟ้าวขอไปเมืองครับคิดฮอดอีสานบ้านเฮากลิ่นอายความเป็นอีสานอัตลักษณ์ความเป็นอีสานบ้านเฮา นะครับสุดยอดเสียงพิณเสียงแคนเทิงบ่งบอกถึงความสามัคคีในหมู่บ้าน ได้ขอคิดขอสะท้อนหลายเอาหมอป่าก็มาเห็นว่าหมอป่าเห็นว่าเรา อยู่นี่ เราไปหาที่ทั้ง ถือกินไม่ถือกินวิญญาณดิถือกินซุปนี่
อะไรนะเนี่ย เขาเบิ่งบ่เต็มไหนพยายามห่างกันนะผมแย่อย่างนั้น
เออ
<laughs>
ผมแย่
ผมแย่ผมแย่
สุดยอด
แย่ผมแย่
ตีตะกอเก่งความนี้นี่
อ่า
ครับ
เบื้องหลังนี่ ตีตะกอเก่งความ
ปินเอาปินเอาอ่ะ
โอ้ได้โคตรดีครับได้โคตรดี
เมียน ในห่างอันนี้กันในห่าง กันในห่าง
ก็อาจจะยังไม่ครับว่าภาคสองเขาจะให้ไปเป็นตัวหลักนะครับ
แมนหลักกิโล หลักกิโลหลักกิโล
เฝ้าไปเมืองครับผู้บ้านสะอื่นครับเรื่องนี้ก็ถือว่า โอ้ นะครับให้เขาคิดได้หลายเรื่องชุมชนหมู่บ้านนี่เห็นว่าให้ความสามัคคีไหม
มันจะมี สอดแทรกไปด้วยความรู้แล้วก็
แง่คิดต่างๆ
ประมาณนี้เกี่ยวกับยาเสพติดของหมู่บ้าน
เรื่องยาเสพติดเรื่องการรักลูกดิ
ก็ แมนประมาณนี้
พ่อนี่บ่ให้ลูกเต้นกินลำกินว่าลูก
ว่า ลูกมาก
มักร้องเพลงมักร้องเมืองลำ
เพราะว่า บางครอบครัวเนาะเขาก็จะอยากให้ลูกเป็นนั่นนั่นอยากให้ลูกเป็นนั่นนี่แต่บ่ได้ถามความอันนี้เลยว่าลูก
ใจเพิ่นมักยังแง่สิ
เออ แมนประมาณนี้ สอดแทรกไปด้วยความรู้แล้วก็หลายๆข้อคิดนะครับประมาณนี้
ครับ แล้วว่าหนังที่ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนขึ้นก็โอ้เชิญพี่น้องเมืองนอกเมืองหน้าเนาะมาเมือง
แมน
หรือคนต่างจังหวัดไหม คนต่างจังหวัดเมืองหนังเรื่องนี้
เพราะตอนนี้หนังที่เข้าฉายมันก็ป่าล้อมเมืองอยู่ยังบ่ได้เข้าในเมืองกรุงแล้วก็ภาคตรงภาคใต้คนทางมาเต็มเลยวันหนังไม่ได้เข้านะครับก็วอนผู้ใหญ่ นะครับทุกท่านนะครับ วอนผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับเอาไปสายนะด้วยครับ <laughs> เอาไปฉายหน่อยเอาไปฉายหน่อยนะครับ
หนังคนอีสานเพื่อคนอีสาน
แมน
เบาอีสาน
แมนเราอีสาน
คือว่าสนับสนุนกัน
นะครับประมาณนี้เลยสนุก
ครับ
ผมบอกเลยเรื่องต่อไปเร็วๆนี่
เอาแล้ว
เรื่องต่อไปเร็วๆนี่
เอาแล้ว
เรื่องต่อไปเร็วๆ
ตั้งหัวตั้งไหเรื่องนี้
ครับหนังสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝากไว้น้ำครับ เราจะถ่ายทำกันเดือนพฤษภาคม นะครับเอาตรงก็คือนี่ก็คือในทุนตัวหุ้นส่วนน้ำกัน
ส่วน
ให้เลยเจ้าของเต็นท์มังกร
ได้แล้วเนี่ย ประมาณนี้
ของเต็นท์มังกร
อ่า
นะครับ สุดยอดนี่คือผู้อำนวยการสร้างของหนังเรื่องผู้พันเสืออื่น
แมน
นะครับซึ่งเป็นเซลฮักเซลแพงกันเจ้าของเต็นท์รถมังกร ครับนะครับซึ่งถือว่าเมืองแย่งกันตั้งแต่สาวน้อยตั้งแต่เฮ็ดเพลง 2-3 เพลงเพิ่นก็สนับสนุนนี่ครับ
แมนตั้งแต่แรกๆตอรี่
เนี่ยตั้งแต่แรกๆเลยมันมี story ด้วยครับเนี่ย มันมี story แล้วก็เรื่องสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยเพิ่นก็มาดูแลซอยกันแล้วก็ขนทัพขนทีมยูทูบเบอร์
แมน
มาแสดงร่วมกันครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ได้ข่าวดีจากพี่มัมพอได้ข่าวดีจากพี่เพชรสลันว่าพี่มัมที่มาร่วมแสดงนั่นเด้
อืมแก้วแก้ว
ตอนนี้มีบอยสิริชัยนกพงศกรไหมพัชรีแล้วก็หมอลำอีกหลายๆคนที่บ่ทันได้เปิดเผยซื้อ
อืม โอ้โห โอ้ผมบอกเลย
มีแต่เบอร์ใหญ่ๆด้วยตัวนี้
เป็นตะเบิงเป็นตะเบิงเป็นตะเบิงผมบอกเลยว่าน่าดูน่าดู
บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
แม่นครับแต่ว่าเรื่องนี้น่ะบ่ทันได้ออกจากโรงผู้พันสะอื้นพี่น้องฟ้าวไปเมือง
แมน
นะครับผม
หลายๆจังหวัด นะครับ ฟ้าวไปเมือง
ครับผม
ดูแล้วได้แง่คิดหลายอย่างอยู่สนุกสนานตลกเศร้ามีผี
แม่น ห้วยได้ยิ้มในหัวนะครับได้ยิ้มในหัวป่วยมาเรื่อยๆกันถือว่า โอ้ยเสียงเพียวเอาท่าเด้
เทคเฟลเทคเฟล
ม่วนเลย นะครับ ฝากแฟนๆสาวน้อยแพงเฮา
ครับ
นะครับอีสานเฮาก็ถือว่าทุกจังหวัดบ่
ก็อีสานเกือบทุกจังหวัดเลย
ตอน เกือบ
เกือบจังหวัดใหญ่ๆมีหมดเลย
แมนเกือบทุกจังหวัดแต่ว่า ภาคกทมยังกทมจะมีแค่สมุทรปราการเนาะแม่นบอก
มีบางที
อยู่ที่บางพลีแล้วก็ไปชลบุรีไประยองไปพุ่นไปทางแต่
ตะวันออก
สมุทรสาครกับบลงบ่ได้ลงบ่ได้อย่าง
เอาพี่น้องจะโปรดติดตามของกลุ่มยูทูบเบอร์ต่างๆเมืองติดตามดังว่าผู้พันซื่อนี่ลงหม่องใดแน่
แม่นครับ
หรือเฟซประธานห้างเนาะส่วนมากเห็นบ่
ครับครับ
เฟซประธานห้างแล้วทีมนักแสดงของเรื่องผู้พันสะอื้นนี่แหละว่ามีหม่องใดแน่สาขาใดแน่จังหวัดใดแน่
ประธานห้าง
ครับเอาก่อนหนังสือออกลงพี่น้องเฝ้าไปเมืองผู้พันสะอื้น
อ่ะฮะโอเคครับ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะฟังไหม ต่อไปสิมีเรื่องที่สองอีกค่ะพี่น้อง บอสโจฝากแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
แต่เรื่องใจแม่ตายเนาะ ว่าแม่ตายอยู่
ฝากว่าอั่นต่อไปสิเป็นเรื่องใด
เอารูปมา
มาไหนกล้องไหน
สาม อ่า นะครับ3 2อีกรูปครับ3 2ครับผม
เจ้าเป็นบ่พูดว่าให้พยาบาลเป็นบ่เบี้ยปากเบี้ยคำใส่พยาบาลยังพอประชุมเป็นบ่ เจ้านี่บ่ธรรมดานะเขาประชุมกันไปหาเบี้ยปากกันจังซั่นจังซี่
เป็นไงครับบอสติบ่แตกวะ
เว้าพื้นพยาบาล
เออจังหวะ โตตบจังบาทด้วย
พี่น้องบ่าวสาวอุดรเนาะ
ตบจังบาท
นี่เพจบ่าวสาวอุดรฝากพี่น้องกดติดตามเนาะ อันนี้พูดในห่างตัวนี่ อยู่ห่างในห่างตัวนี่เห็นบ่นี่ หรือสอมรถสมลาบ่เอง สอมรถ
นี่ตอนแรกความรถตอนหน้าของเรา
นะ
สิบปีแล้ว
ลงวัน
วัด นี่อย่างวะจำไม่ได้ จำได้อีกเท่านึงกูน่ะอามาเก็บดัน ไททานิกกูน่ะ แต่ก่อนโดนอีหลีได้เป็น10 กว่าปีพูละรวดอ่ะ
บ่ได้เข้าโรง
โอ้บ่แม่นไหม
บ่ได้เข้าโรงหนังบ่ค่ะ <laughs> เออโดนอีหลี
ครับโดนอีหลีโดนอีหลี บ่ได้เข้าโรงหนังเลย แต่มีโทรศัพท์มีแต่อิหยังเบิ่งที่มันก็บ่ได้เบิ่งหนัง
ค่ะ แม่น
ครับบ่ได้เข้าโรงหนังเลยแม่นครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะให้เบิ่งแค่นี้ค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีให้เบิ่งอีกนะคะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
มันยังมี เออ